ผัดพริกขิง ถั่วฝักยาวกับหมูสามชั้นสไลด์ ส่วนประกอบได้แก่ ถั่วฝักยาวหั่นท่อน ใบมะกรูด เราเอาแกนกลางของใบออกก่อน อย่าเพิ่งฉีกฝอยๆนะคะ แล้วก็หมูสามชั้นสไลด์ แล้วก็น้ำพริกแกงคั่ว น้ำพริกแกงคั่วสูตรเดียวกับที่เราทำแกงหน่อไม้ดองนะคะ แล้วก็เราจะใช้หนังไก่เป็นตัวทำน้ำมัน อันนี้น้ำตาลปึกแล้วเอาเอามาเคี่ยวละลายน้ำเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เกลือชมพูค่ะ เครื่องปรุงมีเท่านี้นะคะ อันดับแรกเราเริ่มต้มถั่วฝักยาวก่อนนะคะ ไม่ต้องต้มให้สุกมากค่ะ เราเอาแค่มันสลบพอค่ะ เอาน้ำขึ้นตั้งไฟแล้วก็ใส่เกลือลงไปประมาณสักครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็รอจนน้ำเดือดนะคะ ให้เดือดพล่านเต็มที่เลยค่ะ แล้วเราก็ใส่ถั่วฝักยาวลงไปค่ะ ลวกพอให้ผักสลบเท่านั้นนะคะ ผักสลบแล้วรีบนำขึ้นเลยค่ะ ไม่ต้องให้สุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอาขึ้นแล้วเราก็กรองน้ำน้ำร้อนออกรีบแช่น้ำเย็นเลยนะคะ ต่อไปเป็นขั้นตอนผัดพริกแกงคั่วค่ะ เราต้องทำพริกแกงคั่วให้หอมก่อนเอากระทะขึ้นตั้งไฟค่ะ เราเหยาะน้ำลงไปสักหนึ่งทัพพี เปิดไฟแรงเริ่มแรกค่ะ พอเริ่มมีน้ำมันออกแล้วเราก็หรี่ไฟเป็นไฟอ่อนนะคะ จนกระทั่งรีดน้ำมันออกมาได้เราก็นำเอาพริกแกงลงไปผัดกับน้ำมันไก่โดยที่ไม่ต้องเอาหนังไก่ออกนะคะ ผัดพริกแกงกับน้ำมันไก่ให้หอมก่อนนะคะ ถึงจะเติมส่วนอื่นลงไป เปิดไฟอ่อกลางค่อนข้างมาทางอ่อนค่ะ อย่าเปิดไฟแรงนะคะ เมื่อพริกแกงหอมดีแล้วเราจะเติมน้ำซุปลงไปประมาณหนึ่งทัพพีค่ะ เราไม่เติมน้ำมันอีกแล้วนะคะ เพราะว่าเราต้องการให้ผัดน้ำมันน้อยๆค่ะ ถ้าเห็นว่าเครื่องแกงเริ่มแห้งให้เติมน้ำซุปแทนน้ำมันนะคะ เป็นการผัดแบบน้ำมันน้อยค่ะ รสชาติของอาหารชนิดนี้จะเป็นรสชาติเค็มหวานอ่อนๆ ไม่แรงนะคะ เครื่องแกงหอมและสุกได้ที่แล้วเราเติมหมูสามชั้นสไลด์ลงไปค่ะ เปิดไฟกลางค่อนข้างมาทางอ่อนนิดนึงนะคะ แล้วก็ผัดหมูไปเรื่อยๆ ไม่ต้องไฟแรงค่ะ เดี๋ยวหมูจะแข็ง เพราะต้องการให้หมูนุ่มต้องไฟ เอ่อ ไม่ ไฟไม่แรงเกินไปนะคะ ผัดหมูให้สุกแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไม่ต้องให้สุกพอดีเลยนะคะ แล้วเราก็ปรุงรสด้วยเกลือชมพูค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนชา เกลือชมพูที่เราใช้เป็นเกลือชมพูชนิดเม็ดใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องรอให้ เอ่อ เกลือละลายเม็ดให้ดีก่อนนะคะ ค่อยเติมส่วนอื่นค่ะ เกลือละลายเม็ดแล้วเราเติมน้ำตาลเคี่ยวลงไปเอ่อหนึ่งตะหลิวนะคะ ผัดให้หมูสุกค่ะ รสชาติเข้ากับหมูและเครื่องแกงดีแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะเติมถั่วลงไปค่ะ เวลาเติมถั่วไม่ต้องให้นานนะคะ รีบคลุกถั่วเร็วๆเลยค่ะ เพราะว่าถั่วนั้นเราลวกน้ำมาแล้วค่ะ ไม่นั้นไม่ต้องให้เขาสุกอีกนะคะ ขั้นตอนนี้นำใบมะกรูดที่เราเตรียมไว้นะคะ มาฉีกให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ โรยหน้าลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็คลุก สองสาม ทีแล้วเราก็ปิดไฟเตาเลยนะคะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เราจะได้ผัดพริกขิงที่มีถั่วเขียวสดกรอบ น้ำมันน้อยด้วยค่ะ ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามชมคลิปมาจนจบ แล้วก็หวังว่าจะได้รับความรู้หรือแลกเปลี่ยนในการปรุงอาหารกันและกันนะคะ ขอให้มีความสุขต่อการรับประทานค่ะ